ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วเนาะ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2566 นะครับ <coughs> ก็งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่ 2 ธันวาคมนะครับ กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางให้นะครับ โห งวดนี้มาทุกนอยเลยนะครับ มาทั้งสี่นอยเลยนะครับ นอยแรกก็คือนอยเฉพาะกิจเนาะ มาล่าง 69 นะครับ ต่อมาก็นอยพิเศษ มาบน 63 เนาะ แล้วก็มาล่างนอยปกติ 36 เนาะ แล้วก็มา VIP อีกเนาะ มาล่าง VIP อีกก็คือ 57 นะครับ ส่วนกลุ่มตัวเลขที่มีในตาราง แต่ลุงไม่ดึงมาวาง ก็เข้าอีกสองนอยเหมือนกันนะครับ ก็ไปเข้าล่างพิเศษเนาะ ก็คือ 37 แล้วก็บนนอยปกติอีกเนาะ ก็คือ 85 นะครับ สรุปแล้วก็ถือว่าเข้าเยอะ เยอะมากด้วยเนาะ ก็คือมาทุกนอยเลยนะครับ ในงวดนี้หลายท่านคงโชคดีกันเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนงวดวันที่ 3 ธันวาคมนี้เนาะ ลักษณะของสูตรนะครับ หรือว่าตัวเลขผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้เนาะ ซึ่งงวดวันที่ 3 ธันวาคม ปี 66 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ ช่องที่ 1 นะครับ ก็คือ ผลลัพธ์ได้2นะครับ ช่องที่2ผลลัพธ์ได้1นะครับ ช่องที่3เนาะ ผลลัพธ์ได้6นะครับแล้วก็ช่องที่4เนาะ ผลลัพธ์ก็ได้4นะครับ ก็ จากนั้นนะก็เอาผลลัพธ์เนาะไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับตัวนี้2เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็น3นะครับ เป็น3เนาะตัวนี้ก็เป็น1นะครับ ตัวนี้เนาะตัวนี้1ฝั่งนี้ก็เป็น2ฝั่งนี้ก็เป็น0นะ ตัวนี้6นะครับฝั่งนี้เป็น6ฝั่งนี้ก็เป็น7นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น5เนาะ ตัวนี้4 4ก็จะเป็น5แล้วก็ อีกช่องหนึ่งก็คือ3นะครับ ก็ได้มา ครบเนาะทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมา หาเลขเด่นเลขรองกันนะครับ เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตันก็จะ พิจารณานะครับจาก กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ซึ่งงวดนี้เนาะ ลุงตันให้เด่นอยู่ที่ เด่น5รอง 3เนาะ พี่น้อง FC ก็ชอบ5รูด5นะครับชอบ3รูด3นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวก็จะ เริ่มจาก ตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยเนาะ12นะ13 23 25 35อีกแถวหนึ่งก็คือ นะ37 47 55 64 65 ก็ได้มาครบเนาะ ทั้ง 10 ชุด 10 คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับ กลุ่มตัวเลขเนาะ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เมื่อเทียบจากสถิตินะครับ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ โดยใช้กลุ่มผลลัพธ์ในตารางนะครับ เป็นตัวเทียบนะครับ ก็จะเน้นให้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ 5 คู่นะครับ คู่แรกเนาะ คู่แรกลุงตั่นมองไปที่แถวที่ 3 ที่ 4 เนาะ ซ้ายมือนะครับ ก็คือคู่นี้นะครับ นะ ตัวนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นแถวที่ 3 ที่ 4 เหมือนกันนะครับ ซ้ายเยื้องมาขวา ก็คือตัวนี้เนาะ เยื้องมาขวานะครับ ก็คือคู่นี้นะครับ ตัวต่อมาแถว 3 แถว 4 เหมือนกันนะครับ ก็เป็นตรงกลางนะครับ ตรงกลางเยื้องมา เยื้องมาขวานะครับ คู่นี้นะครับ ให้แถว 3 แถว 4 เลยนะ ในงวดนี้นะครับ เป็นตัวที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ 3 ที่ 4 เหมือนกันนะครับ ซ้ายเยื้องมาขวาเนาะ มีเบิ้ลอยู่ตัวเดียวนะครับ วงให้เลยนะ 55 เนาะ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นแถวที่ 3 ที่ 4 เหมือนกันนะครับ ตรงกลางนะ เยื้องมาขวานะครับ ก็คือคู่นี้นะ คู่สุดท้ายเลยนะครับ ก็ได้มาครบเนาะ ทั้ง 5 คู่นะครับ จาก 10 คู่นะครับ ก็ที่วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า 1 ครั้งนะครับ เมื่อเทียบจากสถิตินะครับ ส่วนตัวอื่นๆ มา 1 ครั้งเนาะ ตัวที่วงมามากกว่า 1 ครั้งเนาะ ทีนี้ก็มาดูหลักร้อยเนาะ งวดที่แล้วให้หลักร้อยไป 2 ตัวเนาะ ก็ไปเข้าเป็น เป็นสองตัวเลยเนาะ เข้า 63 36 เนาะ งวดนี้ก็มาดูว่าลุงจะให้ตัวไหนนะครับ ท่านที่ชอบลุ้นสามตัวนะครับ ก็นำไปใช้เนาะ นำไปวาง กรณีชอบ กรณีมีเลขสองตัวแล้วเนาะ ก็นำไปใช้ได้นะครับ กรณีลุ้นสามตัวนะครับ งวดนี้นะครับ ลุงก็ให้หลักร้อยอยู่ที่ 3 เนาะ 3 กับ 5 นะครับ พี่น้อง FC ก็มองนะครับ มองผลลัพธ์ มองผลลัพธ์ มองตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรเนาะ จากสูตรที่ได้รับชมไปนะครับ รู้สึกว่าผลลัพธ์ในรอบนี้นะครับ จะเป็นตัวกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในระดับต่ำเนาะ ประมาณสูงสุดเต็มที่ก็ 6 เนาะ ถึง 6 เนาะ ก็คือเป็นตัวเลขที่จาก 0 ถึง 6 นะครับ ถือว่าต่ำมากเนาะ ก็ยังมีเบิ้ลให้เห็นเนาะ สำหรับกลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้นะครับ ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะมาอีกงวดหรือไม่เนาะ หวังว่าคงจะเข้าทุกนอยเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ลุ้นกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่งวดต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ